ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันแต่เช้ามืด <laughs> ของทุกวัน <laughs> มาวิเคราะห์เจาะจับ ดาวนะก้าวสู่ความหยิบล้าน ทางช่องAHi Channel กึนรักเป็นประจำนะครับก็มาพบกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะทุกวันนะมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็น แล้วมันจะเห็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งคือมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมให้โชคให้ลาภกับท่านทุกวันเป็นประจำนะท่านก็สามารถที่จะติดตามได้ทางช่องนี้เป็นประจำเลยนะฮะก็ติดตามไว้ <coughs> มีเงินใช้แน่นอนนะฮะติดตามไว้กับเรามีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็โอ้12เบสนี่ถือว่า B12 แล้วกันเบส12แล้วกันนะใช้เบส12แล้วกันนะ B12 เนี่ยหรือ 12B ก็ได้นะกำลังโอ้มาแรงมากเมื่อวานนี้ก็รอบสุดท้าย <laughs> มาแบบเต็มเต็มนะเต็มเต็มเลยนะถือว่าสุดยอดมากสุดยอดมากเบสนี่ถือว่าสุดยอดมากแล้วก็ท่านใดที่วิเคราะห์ให้ดีก็เอาฟอกไปจับกับ12เบสนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะไอตัวอื่นก็ถือว่ามันมาตามสายเขาอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับแต่ว่าตอนนี้มาแรงก็12เบสกับดาวเจ้าฤกษ์อันนี้12เบสกับดาวเจ้าฤกษ์ตอนนี้เขากำลังทำคะแนนอยู่นะถือว่าสุดยอดมากเมื่อวานนี้ก็รับเต็มนะ17 นะรับเต็มรับเต็มขอบคุณมากนะขอบคุณมากสำหรับน้ำใจนะขอบคุณมาก ก็ถือว่าเป็นวันหยุดอะนะถือว่าเป็นวันหยุดกันนะวันหยุดยาวอยู่นะก็ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็แต่เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์วันนี้ด้วยนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดชดเชยเมื่อวานมันเข้าพรรษาวันหยุดไงแล้วก็วันนี้วันหยุดชดเชยนะถือว่าเป็นวันหยุดต่อเนื่องยาวท่านใดก็ออกเดินทางต่างจังหวัดอะไรต่างๆนานาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่วง <coughs> เข้าพรรษาใช่ไหม แต่จริงเข้าพรรษาเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนออกพรรษาเท่าไหร่นะเข้าพรรษาเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนเดินทางกลับบ้านไปทำบุญที่บ้านตัวเองเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะไปถวายเทียนถวายอะไรเงี้ยในตอนเข้าพรรษาใช่ไหม คือ จริงๆแล้วตอนเข้าพรรษาเนี่ย มันก็จะไม่มีค่อยมีอะไรแต่ว่าตอนออกพรรษาคนจะกลับบ้านเนี่ยคนจะกลับบ้านเยอะกันหน่อยนะแต่ออกพรรษาก็ไม่หยุดนะแต่ว่าวันเข้าพรรษาเนี่ยเขาหยุดแต่ส่วนใหญ่วันเข้าพรรษาก็มีคนเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางเนี่ยก็เดินทางไปถวายเทียนพรรษาเดินทางนู่นนี่นั่นนะก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมและเป็นประเพณีของไทยและถวายเทียนพรรษานี่นะก็ถือว่าเป็นลักษณะหนึ่งก็ว่ากันไปถวายเทียนจะได้เกิดแสงสว่างจะได้เกิดปัญญาก็ว่ากันไปตามนั้นเพราะแสงเทียนเป็นแสงธรรมไงแสงเทียนคือแสงธรรมธรรมคือปัญญาแสงเทียนก็จะก่อให้เกิดปัญญาก็ว่ากันไปตามนั้นอานิสงส์ก็ว่ากันไปนะแต่ว่ามันจะได้สว่างแต่ไม่ได้มืดเกิดชาติหน้าฉันใดก็จะได้ไปอยู่ที่เมืองที่มีไฟฟ้า ประมาณนั้น เอ้าถ้าเกิดทำบุญแล้วก็แต่ว่าเอาเราทำบุญด้วยเทียนแล้วเกิดว่าเอ้ยทำบุญชาติหน้าเราไปอยู่ประเทศที่ไม่มีไฟฟ้าเราใช้เทียนจุดเดียว <laughs> นี่ <laughs> นี่พระเจ้าวิรินทะพระเจ้าวิรินทะ <laughs> ปัญหาเยอะพระเพอะหนีหมด เอ้า ก็ว่าไปตามนั้นคือเป็นวัฒนธรรมประเพณีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะก็สมัยก่อนนี้เทียนอาจจะมีความจำเป็นนะแต่ว่าเทียนก็อันตรายนะสมัยนี้จุดไว้ก็อันตรายเหมือนกันนะแต่จุดไว้ก็ไหม้เมื่อยอันตรายเหมือนกันก็มันก็เป็นอันตรายเขาก็มาปรับเปลี่ยนเป็นการใช้ไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าในสมัยนี้ก็พัฒนาไงคือเปิด24ชั่วโมงก็ไม่ร้อนนะเปิด24ชั่วโมงเปิด3ก็มันไม่ร้อนนะสมัยนี้หลอดเขาพัฒนามามันจะไม่ร้อนนะแต่เสียก็เสียไปเลยจะไม่ร้อนไม่เหมือนหลอดสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันจะจุดได้ร้อนนะไฟร้อนก็นานๆมันก็เกิดไฟได้ความร้อนก็เกิดไฟได้เหมือนกันก็ว่านไปนะอันนี้ก็คือการถวายเทียนแล้วก็ถวายเทียนก็ว่านแต่ถวายเทียนพรรษาแล้วก็วันเข้าพรรษาก็ส่วนใหญ่ก็จะไปทำบุญที่วัดแล้วก็ถวายพระอาบน้ำฝนอย่างที่ผมพูดมาแล้วนะก็ถือว่าเป็นการหยุดระยะยาวก็ถือว่า <coughs> ในช่องพรีเมียมไลน์ก็ถือว่าหยุดไปก่อนนะหยุดไปก่อนนิดนึงนะ <laughs> หยุดไปให้ท่านไปทำภารกิจจะไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็คือหยุดไปทำภารกิจการสร้างบุญสร้างกุศลกันนะพักผ่อนให้พักผ่อนสมองและกลับมาหลังจากวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่พรุ่งนี้กลับมาลุยต่อกลับมาลุยหนักๆต่อแต่ยังไงก็ตาม12เบสเราถือว่าทำงานใต้ตลอดนะเพราะฉะนั้นวิชาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในคัมภีร์รวยมันก็จะมีอย่างที่ผมว่านั่นแหละครับ12เบสนี่ถือว่าโอ้ตอนนี้มาแรงมากจับคู่ได้เลยนะมันก็จับคู่ได้แล้วก็จับคู่มีหลักนะอย่างเมื่อวานนี้ถ้าเราอย่างเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์ถ้าท่านเข้าใจหลักมันก็จะจับง่ายมากนะจับง่ายมากเลยก็จับไม่มีอะไรมากเลยนะครับถ้าเรายึด6ก็มีแค่6 5 6 9 6 7 6 1ใช่ไหมแต่ถ้าเราจับเอาเป็นคู่กันมันก็จะมีแค่7 1เห็นไหมอย่างเงี้ยโอ้เมื่อวานนี้ถือว่าสุดยอดมาก12เบสเอาไปเข้าคู่ตัวอื่นเอามาพิจารณานี่ถือว่าดีมากๆอยู่ในนักคัมภีร์รวย58เล่มนี้แหละครับท่านก็สามารถสั่งได้06428810นะครับอยากได้ความรู้อยากได้วิชาที่จะนำไปหาเงินจากดวงดาวก็นี่แหละคัมภีร์รวย58นะก็สั่งได้เลย06428810นะส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาเรียนรู้นะก็ถือว่าสมัครได้9ท่านนะ9ท่านพิเศษเลยนะครับ06428810เช่นเดียวกันนะแล้วก็แอดไลน์ก็บ้านหมอดู198นะบ้านหมอดู198 BNMORDWO นะก็198ด้วยนะ <coughs> ตามนั้น ส่วนท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องรายการก็สนับสนุนไปที่ ธนาคารออมสิน 020 080 352 246 นะพุทธิพงศ์อินทรหารถ้าก็ว่าไปตามนั้นนะ ไทยพาณิชย์นะ GBS นะก็ว่าไปไม่ใช่ไทยพาณิชย์โทษทีออมสินธนาคารออมสินครับออมสินนะครับออมสิน GBS ครับ GBS ธนาคารออมสินนะครับ GBS 020 080 352246 ครับตามนี้นะครับสนับสนุนไปก็แจ้งไปทางไลน์นะส่งอีเมลท่านไปด้วยท่านจะได้เข้าไปในติดตาม เรื่องของการวิเคราะห์เจาะดาวให้ลึกซึ้งทางช่อง Executive Channel นะ Executive Channel ส่วนสมัครเรียนท่านก็จะได้เข้าไปใน Premium Channel Premium Channel นี่ก็ถือว่าเป็นช่องที่เอาไว้เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้อย่างเมื่อวานเนี่ยนะในช่อง Premium Channel ก็ผมก็ไปวิเคราะห์ไว้นะวิเคราะห์แล้วเอาไว้ท่านดูก็คือจับให้เลยก็คือ15 19 17นะถ้า6ถ้า6มันมาคือฟอกอะนะเมื่อวานนี้ถ้าฟอกถ้า6มันมามันก็มี65 69 67 61ใช่ไหมเราก็ได้ทั้ง69แล้วก็มาได้71รอบสุดท้ายถือว่ามาเต็มๆนะแล้ววันจันทร์ผมเน้นอยู่แล้วว่าในการให้ความรู้วันจันทร์เอา8ไปใส่ถ้าเล่นอะไรกันแล้วแต่เอา8ไปใส่ครับเมื่อวานก็ได้871นะเต็มๆ เสียงไม่ค่อยดีนะครับเสียงไม่ค่อยดีครับเสียงมันไม่ค่อยกังวาน ลดจิบน้ำชาไปหน่อยนะครับลดจิบน้ำชาไปนิดนึงเสียงมันก็เลยไม่ชุ่มคอมาจิบน้ำมะนาวแทนมันก็เลยกลายเป็นคอมันจะแห้งครับน้ำมะนาวเนี่ยมันจะทำให้คอแห้งครับมันจะทำให้คอแห้งเพราะเป็นกรดนะครับน้ำมะนาวเป็นกรดมันจะทำให้คอเราแห้ง ส่วนน้ำชามันเป็นด่างมันจะทำให้คอเราชุ่ม <laughs> ทีนี้ถ้าเอาชาผสมมะนาวเป็นไงก็ว่าจะเอาชาผสมมะนาวอยู่มันจะได้ชุ่มคอและแห้งมันกลายเป็นอะไร <laughs> ว่าไปตามนั้นนะเอ้ากลับมาดูวันนี้นะวันจันทร์มีลาวนะ <coughs> วันจันทร์มีลาวครับเดี๋ยวผมเอาดูสาย <coughs> รีเลทให้ท่านเสียงมันก็ดีจริงครับพูดไปแล้วเสียงมันไม่ค่อยพลังไม่ก็ออก <coughs> พลังไม่ค่อยออกครับ วันนี้มาดูวันนี้ก็คือ7นะเมื่อวานนี้ถ้าเรามองคือ7นี่แหละ7กับ5นี่แหละมั้งเมื่อวานนี้ก็7กับ5เหมือนกันนะ7กับ5ทำให้เราได้ตังค์ใช่ไหมเอ้ยไม่7กับ5เป็นดาวเจ้าฤกษ์เป็นดาวเจ้าฤกษ์ครับ7กับ5เป็นดาวเจ้าฤกษ์แล้วก็6กับ1ทำให้เราได้ตังค์ก็เอานี้ไปยิงก็ได้อย่างที่ผมพูดไปอ่ะนะเมื่อวานมันก็ได้นะ7671อ่ะใช่ไหมก็7671อ่ะเมื่อวานเนี้ยก็อยู่เดือนประมาณนั้นก็ได้แบบเนี้ยเอาค่า1แต่ว่ามันได้7671อ่ะถ้าจับง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะเอาดาวเจ้าฤกษ์ดาวเจ้าฤกษ์ตัวนี้ก็มาแรงนะดาวเจ้าฤกษ์นี่ถือว่ามาแรงมากๆมาแรงมากๆในพรีเมียมไลน์นะผมไปบอกไว้ว่าดาวเจ้าฤกษ์หายังไงอะไรยังไงต่างๆนานาเนี่ยในพรีเมียมไลน์ใน Premium Channel ครับใน Premium Channel ผมจะไปพูดไว้ว่าดาวเจ้าฤกษ์หายังไงอะไรยังไงอะไรยังไงต่างๆนานานี่นะไปพูดไว้ใน Premium Channel นะเพราะนั้นท่านทั้งใดที่ต้องการจะเข้าไปเรียนรู้ก็สมัครเรียนไปนะสมัครเรียนไป9ท่านนะได้สิทธิ์เข้าไป Premium Channel นะในช่วงเดือนนี้เท่านั้นนะครับนะเดือนนี้เท่านั้นนะครับที่จะได้เข้า Premium Channel นะสมัครเรียนในช่วงเดือนนี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้น Premium Channel นะครับถือว่าเมื่อวานผมก็ไปพูดเอาไว้ใน Premium Channel นั่นแหละครับนะแต่ไม่ใช่ Premium Line นะ Premium Line ไม่ได้เข้ามา2วันนะครับ ส่วน Premium Channel นี่ผมจะทำไว้แล้วท่านก็เข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้นะ นะครับไปดูได้ก็ประมาณนี้ก็พูดไว้อยู่เมื่อวานนี้ก็ถือว่า สุดยอดสุดยอดนะในดาวเจ้าฤกษ์เนี่ยหายังไงอะไรยังไงมายังไงไปยังไงเราก็หาให้ท่านได้ดาวเจ้าฤกษ์นี่ถือว่าสุดยอดนะตอนนี้ก็จับดาวเจ้าฤกษ์ไปใส่กับตัวเคเวนก็ถือว่าสุดยอดนะนอกจาก RS นะนอกจาก RS ทีนี้ถ้า RS ถ้ามันไปสัมพันธ์กันที่ดีมันก็ตัวมันก็เน้นได้ไงมันก็เน้นได้อย่างวันนี้7กับ5ไหน7กับ5 7กับ5นี่เป็นดาวเจ้าฤกษ์แล้วว่า6กับ1นี่เป็นดาวทำให้เราได้เงิน6กับ1ทำให้เราได้เงินเป็นเคเวนเนี่ยแล้วก็ RS มัน5กับ4มันก็จะไปอยู่ที่5นะก็ไปเจออยู่ที่5เพราะว่าดาวเจ้าฤกษ์มัน7กับ5ใช่ไหมแล้วก็ RS มัน5กับ0เพราะฉะนั้นดาวเจ้าฤกษ์มันก็จะไปเจอที่5มันก็เน้นไปที่1565ใช่ไหมตามนี้นะ1565ก็เน้นไปที่1565นะครับตามหลักตามระบบอยู่แล้วครับก็ตามระบบมันเจอพอดีนะ1565 60 10นะ6010ถ้าเราเล่น6010แล้วก็5 6ไปเอา5 เอา7ไปยิงใช่ไหมก็760 560 16 701 501อย่างเงี้ยครับก็ตัวนี้ไปยิงเพราะมันมี7กับ5อันนี้จับง่ายที่สุดเลยนะผมว่าเป็นการจับมองดวงดาวที่ง่ายที่สุดและเป็นการจับดวงดาวง่ายที่สุดแล้วโดยเฉพาะเอา KN เนี่ยครับแล้วก็ RS แล้วก็ดาวเจ้าฤกษ์นะแล้วก็ตัว DMY ด้วย DMY ก็เป็นตัว มาสลับกันมา ดูอีกการหนึ่งนะ DMY ก็5กับ6มันก็เจอ5เพราะมันก็เน้น5นะครับ เน้น5มันก็มี15ถ้าเกิดว่า65มันมาคู่กันถ้า DMY มันมาคู่กันก็56ถ้าไม่มาคู่กันก็15ก็เต็งอยู่แค่นี้ครับ15นะวันจันทร์ก็จัด8ไปยิงนะ815อย่างเงี้ยครับก็จัดไปนะตามนั้นนะเนี่ยสายวิเคราะห์จอจัตระบบจะไม่มีอะไรครับก็มี15 65 60 01ผมก็วางไว้715กับ701ครับ701นี่ก็เอาดาวเจ้าฤกษ์มายิงนะ715นี่ก็ถือว่าเอาดาวเจ้าฤกษ์มา2ตัวเลยแล้วก็1กับ5นะก็วางไปตามนี้นะอันนี้วิเคราะห์เจาะจัดตามระบบถ้ามาตามนี้ท่านก็ถือว่าได้ตามนี้สายหวานนี่ถือว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วสายหวานนี่นะสายหวานเนี่ยท่านได้ตังค์ทุกวันนะสายหวานท่านได้ตังค์ทุกวันสายลงทุนนักลงทุนสายลงทุนนี่ถือว่าได้ตังค์ทุกวันสายหวานก็ลงทุนหน่อยแต่ว่าท่านนักลงทุนเขาไม่เกี่ยงไงเขาก็ลงทุนได้เขาได้ตังค์ได้วันหนึ่งพันวันละ 2,000 วันละ 3,000 นี่ก็โอเคแล้วนักลงทุนถ้าใจหนักๆถึงๆก็ได้วันละหมื่นอ่ะอย่างมันก็โอเคก็แล้วแต่นักลงทุนนะ <laughs> สายลงทุนก็สายหวาน <laughs> แต่ถ้ามันเหนื่อยก็เหนื่อยเลยนะลงทุนเหนื่อยนะก็ถือว่าเหนื่อยก็ถือว่าเหนื่อยถ้าลงทุนถ้ามันไม่มาตามนี้มันก็เหนื่อยแค่นั้นเองแต่ถ้าสายเจาะเราก็เจาะไปเรื่อยๆไงถ้ามาเราก็ได้คุ้มยาวอย่างเงี้ยคุ้มยาวนะคุ้มยาวอย่างเนี้ยถือว่าสุดยอดนะอ้าวตามนั้นสายรีเลทก็ไม่มีอะไรของรีเลทนะ รีเลทก็วันนี้สายรีเลทก็จะเจออยู่ที่6นะเมิด6อะครับเมิด6ก็ไม่มีอะไรมันเจอ6อยู่แล้วครับมันเจอ4 1 6 2 9 7แล้วก็0 7 4ก็จะเจอ7อ่ะเจอ7เจอ6อยู่นะเจอ7อยู่ครับเจอ7แล้วอาจจะจัดไป6 7 6 4ก็ได้นะ6 7 6 4นะก็6 7 6 4ตามนี้ก็ได้นะ6 7 6 4ก็กันไว้หน่อยกันแล้วกันประมาณนั้นนะครับ6 7 6 4ก็ไปเข้าดาวเจ้าฤกษ์อยู่แล้วใช่ไหมก็6 7 6 4ดาวเจ้าฤกษ์อยู่แล้วถ้า6ตามนี้มันมา6ตัวเหมือนมาก็6 3 6 5 6 0ก็ไปเจอ60ก็65แล้วก็ไปเต็งไว้ที่65เพราะ5เป็นดาวเจ้าฤกษ์ใช่ไหมนี่คือสายรีเลทนะอ้าวสายต่อไปวิเคราะห์ลาวต่อเลยนะครับไปลาวเลยนะครับลาวนี่ก็ พี่น้องชาวลาวเราตอนนี้ก็โอ้ลาวกับไทยนะ <laughs> เป็นดราม่ากันเยอะนะลาวกับไทยนี่ดราม่ากันเยอะนะ จริงๆประเทศ ใกล้เรือนเคียงแผ่นดินมันติดกันนะอะไรก็แล้วแต่แผ่นดินมันติดกันไม่ทะเลาะกันได้มันก็ดีแหละผมว่านะคือจริงๆคนเราเนี่ยไม่ต้องไปย้อนคือจริงเรียนอดีตผมว่า เรียนประวัติศาสตร์เป็นการเรียนรู้นะให้เรียนรู้ให้เข้าใจแต่ถ้าท่านไปยึดเอาประวัติศาสตร์มากเกินไปเอาประวัติศาสตร์มันเป็นของคนรุ่นเก่ารุ่นก่อนนะ มันอาจจะไม่มาเกี่ยวข้องกับคนรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานหรอกแต่ถ้าไปเรียนประวัติศาสตร์แล้วท่านเอาเป็นความเกลียดความแค้นความอะไรพวกนี้มันก็กลายเป็นว่ามันก็ร้อนสุมใจเราเองอะใช่ไหม คนในยุคประวัติศาสตร์เขาไม่มีบริบทในประวัติศาสตร์มันก็จะไม่เหมือนในยุคนี้ถูกไหมล่ะมันไม่เหมือนในยุคนี้ยุคประวัติศาสตร์ก็อีกยุคหนึ่งยุคนี้ก็อีกยุคหนึ่งท่านจะไปเอาเรียนรู้เพื่อเรียนเพื่อเรียนรู้แต่ไม่ใช่เรียนเพื่อที่จะเอามาเป็นอะไรนะเอามาเป็นความแค้นอ่ะใช่ไหมเรียนเอามาเป็นความแค้นก็โอ้แค้นกันตายเลยใช่ไหมถ้าเรียนมาเป็นความแค้นก็เอาเรื่องของเวรกรรมมาใส่ความแค้นก็โอ้กูเคยทะเลาะกันมากูเคยฟาดฟันกันมาท่านก็ไม่มีอะไรก็เป็นลักษณะนั้นไปหมดเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นเราเรียนประวัติศาสตร์เพื่อเรียนรู้นะเพื่อรู้เพื่อให้เข้าใจแต่ไม่ต้องเอาประวัติศาสตร์มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นข้อที่จะต้องให้เรามองเพื่อนนะมองเพื่อนนะมองเพื่อนนะ <laughs> มองเพื่อนในทางที่ไม่ดีเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์คนเราในยุคนี้มันไม่เกี่ยวประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องของคนยุคโบราณไอ้คนยุคก่อนนะคนยุคก่อนนะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เข้าใจตามนั้นนะว่าไปตามนี้เราจะได้มีความสุขกัน <laughs> พี่น้องจะลาเราจัดโลดมื่อนี่นะเอาตามสูตร <laughs> นะสูตรลาวนี่ก็เดี๋ยวตามสูตรเอาสูตรลาวให้ดูก่อนนะ <coughs> บอกว่าสูตรลาวให้ดูก่อน เอาสูตรลาวให้ดูก่อนเอาสูตรลาวให้ดูก่อนนะถ้าสูตรลาวนี่4 3 2 1ต้องมีนะสูตรลาวเนี่ย4 3 2 1ต้องมีของลาว4 3 2 1ต้องมีอย่างคราวที่แล้วก็ต้องมีจริงนะมีจริงมีได้มีจริงนะตามนี้นะ4 3 2 1นี่ครับ4 3 2 1ถ้าเกิดท่านดูสูตรนะเรามีติด4 3 2 1ถ้าเรามองไปครึ่งบนปุ๊บมันก็จะเจอ1ใช่ไหมมันก็จะเมิดอยู่ที่1นะไอ้5 6 5 6 1อ่ะมันก็เจออยู่ที่1ใช่ไหมล่ะเนี่ย5 6 1เนี่ยมันเจออยู่ที่1แถวเนี้ยครับเนี่ยแถวนี้กับมาแถวนี้เนี่ยมันเจออยู่ที่1มันเจออยู่ที่1ทำไมมันไม่มีจุดที่ผมชี้ท่านมันไม่ขึ้นนะเนี่ยมันเจออยู่ที่1นะครับเนี่ยมันเจออยู่ที่1นะเนี่ย4 3 2 1ก็ไปเจอข้างบนเนี่ยมันก็เจออยู่ที่1ใช่ไหมล่ะมันก็เจออยู่ที่1ครับเนี่ยมันก็เจออยู่ที่1ถ้าเจออยู่ที่1ลักษณะนี้ปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรมันก็1817ใช่ไหม1817ก็อยู่แค่นี้ผมที่ผมกาไว้นั่นแหละสีเหลืองผมเน้นนะสีเหลืองผมเน้นสีไม่เหลืองก็ไม่เน้นแต่ว่าส่วนใหญ่บางทีมันก็บางทีมาตัวเน้นนั่นแหละแต่บางทีมันก็ชอบมาตัวไม่เน้นก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเอาตามนี้นะ1มันเหมิดเนี่ย5 6 1แล้วก็4 3 2 1มันเจอ1ถ้า1มันมาก็1817ถ้าเกิด1ไม่มาก็มีแค่6 4 6 5ไม่ใช่มีแค่5 4 5 3 5 2 6 4 6 3 6 2นี่อยู่แค่นี้นะถ้าเกิด1ไม่มาถ้า1มาก็จัด1817เลยครับเต็มเต็มเหมือนกัน18 17เหมือนคราวที่แล้วนะก็ไม่แน่อาจจะออกเหมือนคราวที่แล้วนะ1817นะถ้า1มานะ1817ถ้า1มาถ้า1ไม่มาก็จัดไปเป็น53 54 52 63 64 62จัดไปตามนั้นนะครับแล้วก็8 9มายิงนะเอา8 9มายิงนี่คือสูตรนะครับพอได้สูตรท่านก็ไปดูตรงนี้ดูลาว ตัวลาวนี่ดวงดาวนี่สายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบมันจะเหมือนฮานอยนี่แหละครับเพราะว่าเราใช้ฐานดาวเดียวกันแต่ว่าท่านดู TGC ด้วยนะ TGC ของเราท่านดูด้วย1565 1060เอา TGC ดูลาว TGC ด้วยแต่ว่าดาวเจ้าฤกษ์ของ5 5เขาเป็น5ตัวเดียวเลยนะโอ้โห5ตัวเดียวจะมาไม่ได้เนี่ยลาวถ้ามาก็6515แหละนะถ้าก็เอา8เอา2มายิงหรือท่านจะเป็น8 8 5 8 5 2 5อันนี้ก็ได้นะ8 5 2 5นะแล้วก็เอา1กับ2มายิงประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นอ้าวดูสายหวานลาวเนาะดูสายหวานลาวถ้าจัดตาม เขาเรียกว่าอะไรTGC ก็คือ2กับ8ใช่ไหมดาวเจ้าฤกษ์ก็คือ5จะมาไหมล่ะ5ก็คือก็ได้แค่25กับ2 25กับ85นะ25กับ85อยู่แค่นั้นเองนะวันนี้ลาวไม่มี VR นะ VR ไม่มีครับVR ไม่มี คราวที่แล้วนี่1เป็น VR มาที่ลาวนะแต่วันนี้ไม่มี VR นะลาวนะแต่ว่าเราก็จัดตามนี้ครับจัดตามนี้ถ้าเกิดว่า5มาเนี่ยไหม5เป็นดาวเจ้าฤกษ์ไง5มาถ้าก็จัดแถว5นะไม่มีอะไร58 54 52 53 5 5 59ก็จะไปเจออยู่ที่52 53 54ใช่ไหมก็เจออยู่แค่นี้3คู่เจออยู่แค่นี้ครับ52 53 54ก็153 152 154 653 652 654ก็ประมาณนี้เอาตัวนี่มายิงถ้าก็เจอ6มันก็เจออยู่ตรงนี้แหละครับแต่เจอ5นะเจอ5แต่ในนี้เราไม่จับ1516นะเราไม่จับ1556นะเพราะเนื่องจากว่ามันอยู่แถวเดียวกันนะ156มันอยู่แถวเดียวกันก็ไม่เจอถ้าไม่เจอครับก็ไม่เจอถ้าเจอตรงนี้มันก็เจอ60ดู01ถ้าเมื่อกี้มันเจอ1ใช่ไหมก็เท่ากับ01 01นี่แหวกไปเลยนะท่านก็เอา801ก็ได้5801อย่างเงี้ยครับก็จัดไป5801เลยนะ4ตัว5801ไปเลยก็ได้นะครับตามนั้นเลยนะสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของเรามันจะเหมือนฮานอยครับท่านก็ดูก่อนถ้ามาฮานอยแล้วจะเราจะไม่มาเราก็จะไปตามสูตรตามนั้นนะครับก็ว่าไปตามนี่ GC คือ2กับ8นะก็จะกระจัด5825ไปได้นะครับอันนี้สายรีเลย์ก็เจอ6ครับสายรีเลย์มันเจอ6นะของเรานี่สายรีเลย์มันเจอ6ครับพอสายรีเลย์มันเจอ6ท่านก็ไม่มีอะไรก็มีแค่68 65เหมือนกันก็68 65ครับก็จัดอยู่ที่68 65นะก็สายรีเลย์มันเจออยู่แค่นี้68 65ครับนะก็68 65 65เป็นตัวหลักเหมือนกันถ้าทั้งดูก่อนนะอาจจะมาฮานอยก่อนนะอันนี้คือลาวนะครับอันนี้คือลาวก็วิเคราะห์เจาะจากแต่ละระบบก็ไปตามเหมือนคล้ายๆกับฮานอยนะวิเคราะห์เจาะจากแต่ละระบบแต่ถ้าเกิดว่าท่านเอา KNIS หรือ DMY มัน5 5กับ0ใช่ไหมไอ RS มัน5กับ0 DMY มัน 5 กับ 6 เพราะนั้นก็ชนอยู่ที่ 5 5 ก็เป็นดาวเจ้าฤกษ์ก็จัดไปยิงกับ TGC ก็เป็น 5258 นะก็ 5258 อยู่แค่นั้นครับ 5258 ก็ 152 158 652 658 อันนี้ตามนี้นะผมไม่ได้จัดไว้นี่นะอันนี้วิเคราะห์ให้ท่านฟังเฉยๆว่ามองจากเห็นจากดวงดาวเหมือนท่านที่เห็นนี่แหละดาวเจ้าฤกษ์มัน5ไง TGC มันก็2กับ8เพราะนั้นก็มีแค่นี้นะมันก็มีอยู่แค่นี้ครับแล้วก็ตัวนี้มัน 4 3 2 1 มันต้องมาถ้าเกิดเล่น 58 เนี่ยถ้าเล่น 58 ท่านก็จะเอาตัว 4 2 4 3 2 1 มายิงใช่ไหมก็เป็น 358 258 4 4 58 358 258 158 เนี่ยเราเอาตัวนี้มายิงใส่แล้วท่านจะได้3ตัวอย่างประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามองในนี้ปุ๊บมันก็จะมีแค่52นะ52มันไปเจอที่4 3 2 1อ่ะใช่ไหมมันก็จะมีแค่52 52ถ้าก็8มายิงเหมือนกันหรือท่านเอา6มายิงก็ได้เหมือนกันประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ก็จัดไปประมาณนี้สายหวานท่านก็ไม่มีอะไรสายหวานท่านก็ดู4 3 2 1 4 3 2 1 มันก็จะมีแถว1แถว4แถว2แถว3แล้วก็มีมันก็จะมี54 64 52 62 53 63อยู่ในนี้แถวหนึ่งก็ท่านก็จัดได้หมดเลยเหมือนกันอันนี้คือในลักษณะของสายหวานลาวเอาไปเข้ากับ สูตรคือ 4 3 2 1 นะ 4 3 2 1 นะครับต้องมีในลาวนะครับว่าไปตามนั้นอ้าวก็วิเคราะห์ให้ท่านเห็นตามนี้แหละท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยในลักษณะแต่ว่าสูตรลาวก็ถือว่าผมก็ถือว่าเหนียวอะสูตรลาวก็ถือว่าเหนียวแหละนะอ้าวอันนี้ลาวนะถ้าอยากฟังวิเคราะห์ที่มันอันนี้ก็วิเคราะห์ให้ท่านฟังพอ นั่นอยู่เลยนะถ้าพอมีอะไรมันก็จะเจาะให้หน่อยกันนั่นเองพรีเมียมมันก็จะมีที่มาที่ไปอะไรอย่างวัน จันทร์เนี่ยมันควรตัวไหนจะมาฟอกวันจันทร์เนี่ยมันมีกี่ตัวตัวไหนมันมีแนวโน้มที่จะมาได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเราก็ไปคุยในเรื่องของใน Premium Channel ได้แบบเป็นพิเศษหน่อยกันนั่นเองนะท่านก็สามารถสมัครเรียนแล้วเข้าไปฟังได้เพราะว่า Premium Channel นี่ผมเน้นเรื่องการเรียนนะเรื่องการเรียนก็จะเอาความรู้ให้ท่านมากๆหน่อยแต่ว่าในความรู้นั้นก็จะมียกตัวอย่างคือเรียนแต่ละวันแต่ละวันเราก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะแต่ละวันยกตัวอย่างให้ดูยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้มายังไงคัมภีร์ใน4คัมภีร์เนี่ยคัมภีร์ในเรื่องของดวงทักษะมหาภูตมันเป็นยังไง วันนี้มันเป็นยังไงมายังไงแล้วก็จะยกตัวอย่างให้ท่านดูนะเอาตัวอย่างของแต่ละเดือนใน4วันไหมท่านดูว่ามันมายังไงไปยังไงท่านจะได้เห็นแนวทางใช่ไหมแล้วก็เน้นความรู้ไงแล้วก็มาณวันที่ปัจจุบันอย่างวันจันทร์อย่างเงี้ยเราก็จะเน้นวันจันทร์อย่างจันทร์วันที่เท่านี้มันดาวดวงไหนมันเข้าตำแหน่งไหนต่างๆก็จะมาเน้นให้ตามวิชาตามความรู้ในเรื่องของทั้ง4คัมภีร์ก็จะเป็นเน้นการสอนด้วยนะใน Premium Channel นะท่านก็สามารถเข้าไปติดตามฟังได้อันนั้นจะ ไม่ได้จับเลขจับอะไรแต่ก็จับให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าก็จะเน้นในเรื่องการเรียนรู้เป็นหลักเลยนะอย่าง12เบสเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยเข้าไป12เบสแล้วก็บอกแล้ว12เบสไม่มีอะไรถ้าจัด6เอา6มายิงก็จะได้6 5 6 6 6 5 6 9 6 7 6 1ก็ได้69ใช่ไหมถ้าเราจับ1เมื่อวานมันมีจุดที่เราต้องจับ1อย่างเงี้ยก็มีแค่อะไรมีแค่1 5 1 7 1 9ก็ได้1 7ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็จะไปบอกให้ท่านลักษณะพรีเมียมหลายถือว่าเป็นการวิเคราะห์แบบความรู้วิเคราะห์แบบ เอาคัมภีร์มาวิเคราะห์กันได้ความรู้กันก็สามารถสมัครเรียนได้นะ 064 268 810 นะรับเพียง 9 ท่านนะก็ถือว่าท่านก็สามารถที่จะ ติดตามได้ ก็สามารถที่จะสมัครเรียนเข้าไปได้นะสมัครเรียนเข้าไปได้ สมัครเรียนได้ก็ 064 268 8100 นะสามารถสมัครเรียนได้ตามนั้นเลยแล้วกันนะว่าไปตามนี้แล้วกันก็ถือว่า <coughs> ว่าไปตามนี้แล้วกัน <coughs> ทำให้ท่านเห็นตามนี้นะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ